สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้อยู่กับไทบ้านเฮา studio ครับมื้อนี้พามาเบิงโรงเรียนบ้านท่าลาดครับ สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะหม่องนี้ก็เป็นหม่องเตะบอลครับเดี๋ยวสิพามาเบิงครับย้อนวัยเก่าๆสมัยเป็นเด็กน้อยครับหม่องนี้สมัยเป็นสมัยอยู่ประถมเนาะครับ พากันหม่องนี้มันสิแปลนครับแปลนเอิดเติดเลยหม่องนี้ นี่หม่องนี้ แปลนตะนายครับพากันมาเตะบอลอยู่หม่องนี้ล่ะ เนี่ยหม่องเตะบอลเลยเตะแบบใด เอาต้นไม้แล้วครับเป็นโกเนี่ยต้นไม้ เป็นโกครับเราพากันแล่นเตะโอ้มีแต่ทรายครับตะกี้ หม่องนี้บ่หกปานนี้ ลบต้นไม้แล้วครับตะกี้เตะบอลนะพากันลบต้นไม้ ฝั่งนี่ก็เป็นโกอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี่ก็เป็นโกอีกฝั่งหนึ่งครับ ม่วนกุ๊บครับตะกี้ นี่ สมัยก่อนเตะบอลหม่องนี้ บาดที่นี่พ่อใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับ ครูเพิ่นก็พามาปลูกกล้วยครับ นี่บริเวณนี้เป็นป่ากล้วยเบิดเลย สมัยตะกี้บักใดบุเขามาเล่นในป่ากล้วยครับหัวโนออกไปครับจักแม่นยังเขกหัวมัน เนี่ยครับตะกี้เป็นป่ากล้วยมีหมู่บักอันนึงครับมันมาเล่นในป่ากล้วยผู้เดียวหัวโนออกไปครับ ถือสงสัยถือเขกบักกอกครับ นี่ม่วนครับสมัยเป็นเด็กน้อยตะกี้ นี่ย้อนวัยสมัยเก่าๆของโรงเรียนบ้านท่าลาดครับ ม่วนกุ๊บซุมื้อนี้มันเปลี่ยนไปหลายครับโรงเรียนก็คือว่าล่ะผู้ผู้บริหารแต่ละคนครับเขาเข้ามาเขาก็มาเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้มันดีขึ้นครับ สมัยผมอยู่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบปีที่แล้วล่ะครับยี่สิบกว่าปีละ ที่มาอยู่นี่ เนี่ยครับโรงเรียน ตะกี้ก็เป็นซะเนี่ย ตะกี้อาคารเป็นอาคารใหม่ครับผมทันอยู่ แล้วก็มี ต้นอัน ต้นหางนกยูงอ่าต้นหางนกยูงสองต้นต้นบักใหญ่ตะกี้เนี่ยแล้วก็มีอัน มีอาคารเรียนเป็น เป็นไม้ครับตะกี้ ร่มรื่นดีครับซุมื้อนี้พุดะมีแต่ฮ่ม ต้นบักม่วงตะกี้มีหม้องนั่งอยู่หม้องนี้ นี่ครับโรงเรียนบ้านท่าลาดตะกี้บ่มีครับหม้องนี้ ก็เป็นฮ่มไม้เป็นต้นไม้ปลูกดอกไม้ หลายๆอย่างครับ เนี่ยพอมาเป็น ตะกี้รั้วข้างหลังนี่ลัดออกไปได้ครับ ตะกี้พากันไปวักเขียบวัดครับ จักว่าถูกหนังสติ๊กจักว่าหยังเนี่ยครับตะกี้เด็กน้อยมึนหลายครับ โอ้แต่กี้เข้าแถวอยู่หม้องหั้นครับม่วนสมัยเป็นเด็กน้อย ซุมื้อนี้มันเปลี่ยนไปหลายแล้วครับ ศาลาหม้องนี้ก็ ก็คือเก่าครับ แต่ว่าศาลานี่เพิ่นเฮ็ดใหม่ศาลาไอ้พัก นั่งพักครับ เพิ่นเฮ็ดใหม่แต่กี้มันก็อยู่ใต้ ร่มไอ้ แต่กี้มันอยู่ ใต้ร่มครับ บัดทีนี้หม้องนี้มันก็มีต้นไทรย้อยครับ กินจนพากันกินจนปวดท้องครับ ต้นไทรย้อยกินกับแจ่ว แจ่วพริกผงติแต่กี้ ซื้อแจ่วแม่ใหญ่บุตรดีครับแต่กี้ ม่วนครับ ต่างคนต่างยุคต่างสมัยครับ แต่ละคนแต่ละยุคสมัยมันบ่คือกัน คนที่อายุหลายกว่าผมนี่ก็สิเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าก็ยังดีครับที่ผมทันในรุ่นของ อ่า บ้านเฮาสมัยเก่าครับ เนี่ยครับ โรงเรียนท่าลาด เปลี่ยนไปหลายครับ แต่กี้ก็หม้องหั้นก็สิมีต้นบักม่วงใหญ่ ต้นบักม่วงหลายครับแต่กี้ โรงเรียนท่าลาด ประมาณช่วงจัก ตีห้าตีสี่ตีห้าเอาแล้วช่วงบักม่วงซี่ออกครับบักม่วงน้อยออกนี่พากันมา เก็บบักม่วง เนี่ยพากันมาเก็บบักม่วง สมัยแต่กี้แหล้วจักว่าผีจักว่าหยัง ก็บ่ย้านครับก็มาพากันมาเก็บบักม่วงตีสี่ตีห้าก็พากันมา ออกพรรษาจั่งซี้เลยพากันเล่นกะโพกแตกแซวแซวครับอยู่โรงเรียน พากันแล่นเล่นกะโพกกัน เนี่ยครับซุมื้อนี้เปลี่ยนไปหลายครับ เอาเอาเอาไว้ส่ำนี้ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อกดติดตามครับสำหรับมื้อนี้ไทบ้านเฮา studio ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ